แพทย์จะทำดวงแรนดอมนะคะ ตอนนี้เขาชอบใครอยู่นอกจากคุณน่ะ ชอบอยู่กี่คนนะ แล้วลักษณะเป็นยังไงบ้าง เราพอจะสู้เขาได้ไหม ถ้าไม่สู้ก็ออกมาเลยดีกว่าไหมใช่ไหมเออ ไปดูซิคู่แข่งเป็นใคร ตัวเขาน่ะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะรักอิสระมากมายนะ แล้วบางครั้งอารมณ์ก็เป็นแบบผีบ้าเข้าสิง เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็อยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวก็อยากเที่ยว เดี๋ยวก็ไม่อยากที่จะวุ่นวาย ตกลงเป็นอะไรก่อนนะ เขาอ่ะชอบนั่งคนเดียวนั่งเตะท่าแบบเนี้ย เพื่อดูว่าตอนเนี้ยชีวิตเขาอ่ะมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหม จะมีการเงินที่ดีหรือเปล่า และอนาคตมันจะเป็นไปได้ถึงขั้นไหน ส่วนตัวคุณก็มอง แต่คุณมองในลักษณะที่ว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์เนี้ยคุณถึงจะได้รับรู้ว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไง แบบเดียวกันกับคุณหรือเปล่า จะไปทางทิศไหน คิดกันคนละมุมแล้ว เพราะอะไรของคุณน่ะ การงานน่ะ คุณก็ให้ความสำคัญนั่นแหละ แต่ว่ามันก็คือคุณเอาอยู่ คุณไม่ได้แบบจะต้องโฟกัสหนักขนาดเรื่องงานอย่างเดียวเหมือนอย่างเขาอะนะ อืม และตอนเนี้ยเขาคุยกับใครบ้าง แล้วคนไหนที่เขาให้ความสนใจมาก ที่เห็นนะ <laughs> ก็น่าจะมีคนเก่าด้วย เนี่ย เขายังมีคนเก่าอยู่ในใจเขา แต่มันเป็นในลักษณะที่ในใจแบบไหนอะห้าดาบ ก็คือยังปวดหัวอยู่กับตรงนั้น ยังรู้สึกยังติดค้างอยู่กับตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นความรักนะ แต่เขาอาจจะยังมีประเด็นบางอย่าง ซึ่งเขายังจะต้องเคลียร์กันให้จบก่อน เนี่ยเขาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เดี๋ยวเขาจะต้องเคลียร์เพื่ออะไร เพื่อจะต้องแยกย้ายกันแล้วไง นี่คือสิ่งที่เขาคุยกันอยู่นะ แล้วส่วนตัวคุณ เอ้ย ตัวคุณเนี่ยเขาก็คุยแล้วเขาก็มีความรู้สึกเขาดีอะนะ เขามีใจให้กับคุณน่ะ แต่เขาติดค้างในเรื่องเกี่ยวกับว่า ตอนนี้ยังคงทำอะไรได้ไม่มาก เพราะมันขึ้นสามดาบ เอ่อ สามถ้วยกับ Justice ก็คือมันยังติดค้างกับคนนั้นอยู่ใช่ไหม ถึงแม้เขาจะรู้สึกดีกับคุณน่ะ เขาก็ยังคงจะคงทำอะไรที่นอกเหนือจากตรงนี้ไปไม่ได้ จะต้องทำให้มันถูกต้อง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นรักซ้อนรักแทรกนะ โดยสรุปเขาคุยกับใครเยอะ เขาก็คุยกับคนนั้นเยอะด้วย แต่คุยเรื่องที่เขาจะต้องเคลียร์กันกับคุณ เขาคุยแบบไหน คุยแบบมี passion คุยแบบอยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันออกมาในทิศทางที่ดีในอนาคต อืม อันนี้คือเรื่อง